ก็เป็นก็เป็นคลิปจริงนะคะที่คุยกันเมื่อ,อประมาณอาทิตย์ที่แล้ววา่วาอาทิตย์นะฮะแล้วก็ดิฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลมาก็คือแต่คนที่แปลนั่นแหละคนที่เป็นล่ามนั่นแหละค่ะว่าทางทางกัมพูชาทางท่านฮุนเซนเองเนี่ยโกรธแม่ทัพภาคสองที่ได้พูดที่คลิปออกมาก่อนนั้นนั้นนะคะโกรธอะไรเงี้ยดิฉันก็อ่ะโอเคเข้าใจก็พอคุยกันดิฉันก็บอกว่าเนี่ยในเมื่อ ท่านาพรรคสองพูดอนี้ในเมื่อเราอะ่ะทั้งไทยกับกัมพูชาก็เป็นฝั่งตรงข้ามกันปะทะกันอยู่แล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยมันก็ต้องพูดแบบนี้แหละก็อย่าไปถือสาเลยอย่าไปคิดเลยคือพยายามจะทําความเข้าใจก่อนว่าเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมหลังบ้านเนาะที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะเป็น,ปนคุยโทรศัพท์กันนะเป็นมันมัน,ม,นมันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะเพราะว่ามันเป็นการ เทคนิคในการคุยกันการเจรจาต่อรองนะคะก็ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันทำตามเขาเรียกว่าอะไรมีจุดมุ่งหมายมีประเด็นที่จะรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของบ้านเมืองนะคะแล้วก็รักษาอธิปไตยของเราไว้แล้วก็ประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็คุยด้วยความซอฟต์นะคะความนุ่มนวลก็จริงๆแล้วเวลาที่คุยกันส่วนตัวเนี่ย แน่นอนว่าก็เรียกอังโคลเรียกหลานก็เหมือนเหมือนคนในคอรมอเนี่ยแหละคะ่ะทํางานมาตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อนะคะเรียกอาเรียกลุงเป็นปกตินะคะแล้วก็ได้มีการคุยกันว่าจะอาอยังไงร,ระหว่างคุยไปสักพักเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องของไทม์ไลน์ว่าของกองทัพเป็นยังไงดิฉันก็บอกว่าเขาก็บอกให้เปิดด่านเออได้เลยเปิดพร้อมกันไหมจะได้เหมือนกับแสดงความสันติภาพว่าเราจับมือปุ๊บแล้วเปิดพร้อมกันนะคะ แล้วเขาก็แบบไม่ยอมใชาบอกว่าโอ้ oh, เนี่ยไม่ยอมได้ยังไงเนี่ยไทยก็คือแบบยอมแล้วนะไม่ได้แบบต่อสู้ไม่ได้ฮึดฮัดอะไรขึ้นมาสะหน่อยก็คือพูดให้เขารู้สึกว่าโอ้ย oh, เราก็ไม่เห็นทําอะไรเลยทําไมเขาถึงต้องแบบว่าไม่ได้ต้องไทยเปิดก่อนเดี๋ยวรอห้าชั่วโมงแล้วเขาจะถึงจะเปิดตามเขาเป็นลูกผู้ชายนะอะไรเขาบอกเขาจริง,รงๆแปลก็ไม่หมดเนาะเขาเป็นลูกผู้ชายอ,อะไรนะเขาก็คำไหนคำนั้นอยู่แล้วนะคะดิฉันก็บอกว่า ฉันก็ไม่แน่ใจฉันก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษากับทีมทางการาหมก่อนเพื่อที่จะให้คําตอบพรุ่งนี้คือวันที่มีประชุมวันที่บ้านพิศนุโลกที่ที่นักข่าวไปเจอกันพอประชุมเนี่ยยังไม่ทันเลิกเลยก็มีก็มี Facebook ออกมาะคะท่านุนเซน Facebook ออกมาว่าถ้าประเทศไทยไม่เปิดด่านภายใน24ชั่วโมงจะปิดด่านหมดเลยนะคะอันนี้แหละที่ฉันรู้สึกว่าเอา้าทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะ ดิฉันพยายามจะพูดด้วยความใจเย็นนะคะเพื่อที่จะอยากทราบจริงๆว่าเขาต้องการอะไรว่าอะไรบ้างที่เราอยากจะทําเพิ่มเติมให้ไหมหรือ,อยังไงหรือจะคุยกันยังไงดีให้เกิดการต่อรองและเกิดสันติภาพไม่ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อกันอันนี้คือความตั้งใจนะคะก็เสร็จแล้วท่านก็ย้ําในเรื่องของการเปิดด่านอย่างเดียวนะคะดิฉันก็ไม่กล้ารับปากเพราะว่าไม่แน่ใจว่ากองทัพพร้อมหรือไม่นะคะ ก็เลยไม่รับปากแล้วบอกว่าเดี๋ยวประชุมพรุ่งนี้เสร็จจะบอกนะคะแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วค่ะว่าความต้องการของท่านจริงๆแล้วนะคะก็เป็นการต้องการความคะแนนิยมในประเทศนะคะของท่านเองนะคะโดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรนะคะก็การที่ท่านต้องการจะมี popularity ในประเทศของท่านนะคะเพราะท่านก็เคยบอกดิฉันนะคะว่า,ท,าท่านก็เคยบอกอยู่แล้วว่า popularity เริ่มตกนะคะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อยากจะเรียกพลังตรงนี้นะคะซึ่งดิฉันก็หวังว่า,าท่านจะได้คะแนนความนิยมเพิ่มนะคะแล้วก็อยู่ในสายตาของโลกที่จับตามองอยู่ว่าเมื่อผู้นำสองท่านคุยกันนะคะในส่วนตัวนะคะแต่มีการอัดคลิปแล้วปล่อยออกมาแบบนี้แน่นอนละว่าดิฉันไม่ได้ปล่อยนะคะก็ ก็ตามนั้นค่ะก็เข้าใจจะได้เข้าใจจุดประสงค์ว่าจริงๆเราเนี่ยเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพนะคะก็ไม่ทราบว่าจะเป็นหนึ่งในการทําให้ probability ท่านขึ้นนะคะก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้นค่ะแต่เป็นการสนทนาที่สังคมไทยจัดกเรื่องของการที่บอกว่าแม้ข้าพเจ้าไม่ใ่พวกเราตรงนี้เนี่ยถ้ายกมาเป็นเทคนิคในการสนทนาหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรานะคะ เรากับกัมพูชาประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราเป็นฝั่งตรงข้ามมาอยู่แล้วการที่จะมาคุยอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องคุยพูดถึงกันไม่ดีอยู่แล้วแต่ที่ทราบเนี่ยที่ทําความเข้าใจกับว่าท่านแม่ทัพภาคสองพูดเบงนั้นแหละเพื่อทําความเข้าใจเขาเพราะว่าเมสเซจที่ก่อนที่จะคุยเนี่ยเขาพูดกับเราว่าคนที่แปลเขาพูดกับเราว่าท่านฮุนเซนโกรที่คลิปแม่ทัพภาคสองออกมาแล้วก็ว่าออกไป

ไปหลงกลตรงนี้นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทําให้รู้สึกว่าโอ้ยจริงๆเราเนี่ยแบบทะเลาะก,กันกี่าไม่เลยค่ะประโยคแรกที่ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันต้องการจะแสดงความเข้าใจเขาก่อนเพื่อที่จะให้เขาบอกความต้องการของเขาว่าอะไรเหรอที่จะทําให้ประเทศชาติสงบสุขอะไรเหรอที่จะทําให้ตรงการประทะตรงเรื่องอาวุธนี่มันจบตรงสักทีดิฉันก็อยากรู้ดิฉันก็ใช้ความสามารถาในการที่คุยแล้วก็บอกว่าเอะยังไงโอ้โหเนี่ยเอาเถอยังไงให้ดิฉันกับ เพราะที่ฉันไม่ยอมที่จะเปิดด่านอย่างเดียวไงเขาบอกว่าถ้าจะเปิดเนี่ยเปิดพร้อมพวกคุณมเนตก็ได้ดีไหมจะได้แบบเป็นความสัมพันธ์ร่วมกันว่าโอเคเราเลิกทะเลาะกันแล้วนะเปิดด่านร่วมกันอันนี้คือความตั้งใจนะคะแต่ท่านไม่ยอมนะท่านไม่ยอมเขาบอกว่าเขาจะพูดอะไรนะอะไรโกรหกกันมาทีฟังมันก็ไม่ค่อยทันมันมีล่ามแปลไปด้วยแล้วก็เ,เสียงก็จะก้องๆหน่อยนะคะก็บอกว่าอะไรนะบอกว่าที่บอกว่าไม่ไม่เปิดเพราะว่าทหารโกรหกอะไรนะั่นะ่ะ พอทบลาทให้ข้อมูลนี้มาดิฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลละเพราะว่าไม่ได้ไปคนดิวตรงตรงนั้นดิฉันก็โอเคงั้นพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมใหญ่เรียกทุกคนมาครบหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยขอปรึกษาทางกองทัพก่อนว่ายังไงนะคะก็เนี่ยแหละก็คืออย่างที่เล่าไปแล้วนมีต่อได้ไหมครอะไรคะเป็นแบบนี้พ่ะก็อืมไม่ทราบ <c oughs> ดิฉันจรๆๆๆ like ิงๆเดี๋ยวฉันก็ไม่ได้ไม่ได้จะไปเป็นคนที่จะไปท้าตีท้าต <that> <themselves> <giving>, to ่ออยู่แล้วนะคะท่านแต่ว่าก็ก็ก็ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีการคุยส่วนตัวแล้วค่ะทนายคนี้วันนี้ถือว่าความสำคัญความสำคัญระหว่างสองขบวนในวงการทุนที่วันจบลงแล้วใช่ไหมดิฉันไม่ทราบนะคะว่ายังไงแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ขอคุยส่วนตัวแล้วละกันเพราะว่าเรื่องก็จะมีปัญหาในเรื่องของการไว้ใจนะคะ ต้องเข้าใจเลยค่ะว่านาทีนี้เนี่ยถ้าดิฉันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับกองทัพจริงๆอะ่ะทำไมดิฉันต้องบอกว่ารอกองทัพคิดก่อนว่าคิดยังไงในวันต่อมาถูกไหมคะทำไมดิฉันต้องรอกองทัพก็ไม่ต้องรอสิแต่เพราะว่ามันไม่ใช่ไงคะเพราะฉันบอกแล้วว่าคือประโยคแรกเนี่ยที่ฉันเห็นคลิปแล้วทําความเข้าใจว่า คือเขาเล่ากันมาเขาก็เขาก็สุ่มกันมาเลยนะคะว่าโอ้โกรธมากโกรธมากที่เห็นคลิปนี้โกรธมากเอาตายละจะเพิ่มเรื่องไหมเนี่ยจะเกิดเรื่องไหมเนี่ยจะจะปัญหาจะมากขึ้นไหมเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะดิฉันก็รีบทำความเข้าใจเขาก่อนว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยแต่เวลาที่คนเรามาทะเลาะกันมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอยู่แล้วมันก็ต้องพูดถึงกันแบบนี้แหละอะไรเงี้ยม้ภาคสองก็เปิดเขาพูดแท้แท้ไปเถอะเขาพูดไปอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามเพลย์ดาวให้มันรู้สึกเอ้ยไม่ไม่ไม่มีอะไรจริงจังนะกับเรื่องนี้เพื่อที่่่่จจะะะะใหห้้้ปปรรรรโยยยยยคตตอออออออไไไมัันืวาาาเเลงงูก ทำอะไรอะไรหรอที่ทำให้การสงบสุขเออเมย์เราก็พยายามจะคอนวินต์เขาพยายามจะคุยให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้าอยู่ยอมเรื่องนี้ไอจะยอมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุยเรื่องการเปิดด่านเนี่ยกลายเป็นว่าเอ่อพอมันมีเรื่องของอาวุธทุกอย่างเนี่ยเราก็แค่จํากัดเวลายอย่างท,างที่อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนั่นแหละมันก็คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคอนเวอร์ชั่นแบบนี้มันไม่ควรจะออกอยู่แล้วนี่ระดับผู้นําของประเทศนะ,ะนายกแล้วก็อดีตนายกที่เป็นมาตั้งแต่ อายุ32ใช่ไหมครับคุณเซนเป็นพ่อของนายกเนี่ยคือคอนเวอร์ชั่นแบบนี้การออกมาก็นั่นแหละคะ่ะขอบคุณมากนะคะมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก